สีตก
สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า BYD M6.
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่เสาร์อาทิตย์มาแล้ว นอกลู่แรกเราไปที่สตูลครับ ชาวบ้านหลายหลังคาเรือนที่อยู่ติดชายทะเลประสบปัญหาคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าหาฝั่งทำลายชายฝั่งและบ้านเรือนนะครับ แต่พื้นที่ริมทะเลของตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลไม่ได้รับผลกระทบครับ เพราะมีเปลือกหอยเจดีย์ถูกคลื่นซัดมากองอยู่ริมทะเล จนกลายเป็นกำแพงช่วยซับลดแรงปะทะของคลื่นนะครับ คุณสุรชัดวาโระรองนายกอบต.แหลมสน บอกว่าหอยเจดีย์นี้กองกันอยู่ตลอดแนวชายฝั่งมีความยาวกว่า 4 กิโล มีความสูงตั้งแต่ 1 เมตรไปจนถึง 3 เมตรครับ หอยเจดีย์เหล่านี้ถูกคลื่นซัดมากองบริเวณนี้นานแล้วนะครับ มีมาตั้งแต่หลังเหตุการณ์สึนามิวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ครับ ชาวบ้านที่นี่แทบไม่ได้รับผลกระทบเลย เพราะคลื่นใหญ่ไม่สามารถทำลายชายฝั่ง เนื่องจากเปลือกหอยช่วยซับแรงคลื่นได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้หอยเจดีย์เป็นแหล่งอาหารของชาวบ้าน บางคนเก็บขายในราคากิโลละ 30 บาทด้วยครับ
เจดีย์หอยหลักไก่ตัวเนี้ยขึ้นมาทุกปีคลื่นจะซัดขึ้นมานี่หอยเจดีย์ทั้งแนวเลยเนี่ยสูงประมาณ1 เมตรเศษได้ทั้งหมดเนี่ยจะช่วยกันคลื่นเวลาคลื่นดันเข้ามานี่หอยตัวนี้จะเป็นตัวที่จะช่วยผลักคลื่นครับ ที่เหลือก็มีเศษที่ขึ้นมาก็พอสมควรนะครับ
ธรรมชาติช่วยป้องกันภัยนะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่นครศรีธรรมราชครับ ที่ถนนพัฒนาการคูขวาง ร้านขายโจ๊กร้านหนึ่งเจ้าของคือคุณกัญญวีสุรดิษฐนันท์หรือพี่อ้อยอายุ 59 ปีครับ มีเมนูแปลกไม่เหมือนร้านโจ๊กอื่นนะครับ นี่ครับโจ๊กมาม่า นอกจากนี้ยังมีผงต้มยำใส่ช้อนไปแบบนี้ให้ด้วยนะครับพี่อ้อยบอกว่าใครอยากใส่มากใส่น้อย ใส่ได้ตามใจชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ จุดเริ่มต้นของเมนูนี้พี่อ้อยบอกว่าเคยกินมาม่าที่บ้านเหลือ ลองนำข้าวมาใส่เพิ่มลงเข้าไป อร่อยดี เลยนำมาเป็นเมนูพิเศษที่ร้านครับ โจ๊กธรรมดาพี่อ้อยจะตักกระเทียมเจียวใส่ช้อนไปแบบนี้นะครับ เวลาทานกระเทียมเจียวจะได้กรอบๆอร่อยครับ
กินมันเหลือมาม่าอยู่ใช่ไหมถึงทีนี้เราว่าเอ๊ะทำไมมันเหลือแบบนี้เราก็เลยคิดว่าลองเอาข้าวนี้มาผสมกัน แล้วก็ลองกินแล้วก็ใส่ผงต้มยำที่มันมีอ่ะก็เลยอร่อยก็เลยเอามาขายเลย
<laughs> ขายความแปลกครับนอกลู่ต่อไปเราที่โคราชครับ ชาวบ้านหนองหินดาดนำหลอดไฟสีม่วงเปิดลำโพงเสียงแมลงไปติดตั้งไว้ที่กระท่อมกลางไร่มันสำปะหลังท้ายหมู่บ้านครับ ชาวบ้านทำแบบนี้ทำไมล่ะครับ คำตอบก็คือเพื่อล่อแมงดาครับ
โอ้ตรงนี้เลย ใช่ครับมันจะเข้ามาแล้ว
คุณยงยุทธใจซื่อชาวบ้านหนองหินดาดบอกว่าช่วงนี้ฝนตกชุกทำให้แมงดาและแมลงอื่นๆจะพากันออกหากินผสมพันธุ์วางไข่มากเป็นพิเศษครับ เมื่อแมงดาหรือแมลงเห็นแสงไฟสีม่วงและได้ยินเสียงแมลงที่ชาวบ้านนำมาเปิดล่อไว้แมงดาก็จะพากันบินไปตามจุดที่ได้ติดตั้งไฟนะครับ
ว้าวว้าว This is a วิถีชาวบ้าน
คืนหนึ่งจับได้หลายสิบตัวคืนโชคดีมากๆเคยจับได้มากถึง500ตัวครับ แมงดาตัวผู้จะมีราคากว่าตัวเมียนะครับเพราะมีกลิ่นฉุนมากกว่า ราคาแมงดาตัวผู้ตัวละ15 บาท ส่วนตัวเมียคนซื้อไปกินไข่รสมันเหมือนไข่ปลาดุกตัวละ5 บาทครับ แมงดานิยมนำไปทำน้ำพริกแมงดาบางคนเอาไปทอดหรือดองน้ำปลา หากมีเยอะจะนำไปนึ่งแล้วเอาไปขายที่ตลาดนัดนะครับ
ส้มตำแมงดา
ไข่แมงดามันอร่อยเหมือนไข่ปลาดุกเลยนะครับ นอกลู่ต่อไปเราที่กาฬสินธุ์ครับ ที่โรงเรียนสงยางสงเปลือยวิทยาคมวันนี้กลุ่มเยาวชนข้าวก้นบาทวัดป่าไม้แดงและทีมจิตอาสาร่วมกันจัดโครงการทำดีป้ายสีเพื่อน้องสร้างสนาม BBL ครับ BBL ย่อมาจาก Brain Based Learning เสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายและอารมณ์ครับ คุณพีรพงษ์เคนธรพักษ์ตัวแทนทีมงานอาสาวันนี้บอกว่าโรงเรียนตามชนบทไม่มีแม้กระทั่งชิงช้าถึงมีก็ชำรุด จึงได้รวมกลุ่มกันพัฒนาโรงเรียนตามชนบทให้กับน้องๆครับ น้องๆอาสาทุกคนตั้งใจสรรสร้างสนามเด็กเล่นอย่างสวยงามอะไรที่ชำรุดก็ช่วยกันซ่อมแซมอะไรที่ยังไม่มีก็ทำเพิ่มให้ กิจกรรมแบบนี้มีความสุขทั้งผู้ให้ผู้รับครับ คุณจักรพงษ์ภูจริตผู้อำนวยการโรงเรียนสงยางสงเปลือยวิทยาคม ขอขอบคุณทีมงานอาสาที่เข้ามาทำสนามเด็กเล่น BBL ให้กับโรงเรียนนะครับ ปัจจุบันทางโรงเรียนยังขาดสื่อการสอนคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์กีฬาครับ ท่านใดมีจิตศรัทธาอยากทำบุญบริจาคของต่างให้กับน้องๆติดต่อไปได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ทำบุญให้การศึกษาแก่เด็ก เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่สุพรรณบุรีครับ ที่วัดสุขเกษมหรือวัดมะขามล้มบนศาลาการประเรียนมีกระจาดทั้งเล็กใหญ่สวยงามวางไว้เต็มศาลาเลยครับมีงานอะไรนะครับ และคำตอบก็คือวันนี้มีการแข่งขันจัดกระจาดจากวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติครับ การแข่งขันวันนี้มี2ประเภทได้แก่แบบสวยงามและความคิดสร้างสรรค์ครับ คุณวีระหวนบุตรดานายกอบต.มะขามล้มบอกว่า ปัจจุบันวัดในตำบลมะขามล้มทำบุญเป็นศาสตร์พวนทั้งหมดครับ ทางวัดมะขามล้มจึงเปลี่ยนมาเป็นทำบุญศาสตร์ไทยมาได้ประมาณ30กว่าปีแล้วครับ แต่การประกวดจัดกระจาดจัดมาได้ประมาณ10ปีเพื่อเชิญชวนให้ชาวบ้านมาเข้าร่วมกิจกรรมใช้เวลาว่างร่วมกันในครอบครัวครับ เกณฑ์การตัดสินของกระจาดคือลักษณะกระจาดต้องเป็นกระจาด6แฉกทุกกระจาดต้องมีกระยาศาสตร์กะละแมข้าวเหนียวแดงและขนมกงครับ รางวัลชนะเลิศทั้งประเภทสวยงามและสร้างสรรค์จะได้รับขันใส่ข้าว1ใบ อันดับ2ได้รับปิ่นโต4ชั้นขนาดใหญ่1เถา รางวัลที่3ได้รับหม้อแกงรางวัลละ1หม้อครับ คุณลุงบำรุงโรจน์บุญถึงอายุ67ปีชาวบ้านหมู่2ตำบลมะขามล้ม ที่ผ่านมาส่งกระจาดเข้าร่วมประกวดทุกปีเคยได้รางวัลที่2บ้างที่3บ้างแต่ปีนี้ได้ที่1ครับ นี่ครับกระจาดชนะเลิศของคุณลุงประณีตสวยงามสมรางวัลจริงๆครับ ของรางวัลคลาสสิกมากนะครับนอกลู่สุดท้ายเราไปที่ญี่ปุ่นครับ ไปที่เมืองโคจิมะประเทศญี่ปุ่นซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของยีนวินเทจหรือยีนแนวเก่าแต่เก๋าครับ โคจิมะเป็นเมืองเล็กๆมีชื่อเสียงเกี่ยวกับผ้าเดนิม และกางเกงยีนไปไกลทั่วโลกว่าเป็นแหล่งผลิตผ้ายีนระดับพรีเมียม ที่คงกรรมวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมสมัยโบราณเอาไว้หรือที่เรียกกันว่ากางเกงยีนผ้าดิบนะครับ ถนนสายนี้เรียกว่าถนนยีนครับ ดูจากมุมบนด้านขวาของจอมีชื่อถนนเขียนว่าจีนสตรีทครับ ยีนที่ห้อยบนราวตากผ้านั้นไม่ได้ตากยีนสเปะสปะนะครับแต่เป็นการตกแต่งถนนแบบเท่ๆเหมือนเมืองในอิตาลีที่คนยังนิยมขึงเชือกตากผ้าแบบสมัยโบราณครับ ถนนสายนี้มีผู้ผลิตและร้านค้ายีนประมาณ 40 แห่ง รวมถึงคาเฟ่ที่มีธีมเกี่ยวกับยีนครับ มีร้านขายยีนสำหรับคนทุกเพศทุกวัย รวมถึงน้องหมาด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวเดินทางมาชม แวะมาซื้อยีนประมาณ 100,000 คนต่อปีครับ ชีฮูชาน พนักงานแบงก์จากสิงคโปร์เดินทางมาซื้อยีนผ้าดิบที่นี่ เพราะขึ้นชื่อในเรื่องคุณภาพของยีนผ้าดิบครับ ยีนผ้าดิบหรือ raw denim คือยีนที่ไม่เคยผ่านน้ำหรือผ่านการฟอกสีมาก่อน ลักษณะผ้าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือสีอินดิโก้ ซึ่งเป็นสีของเส้นด้ายที่ถูกย้อมมาตั้งแต่แรกนะครับ ข้อดีของยีนผ้าดิบคือยิ่งใส่ยิ่งสวย เพราะจะเกิดริ้วรอยที่จางไปตามกาลเวลานะครับทำให้เกิดลวดลายเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครครับ โคจิมะเป็นที่ตั้งของแบรนด์ยีนญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมเช่น Big John ซึ่งผลิตตั้งแต่ปี 1940 และผลิตยีนให้กับแบรนด์ระดับโลกเช่นกุชชี่ โมโมทาโร่ยีนวางขายครั้งแรกในปี 2006 และปีที่แล้วทำยอดขายได้กว่า 1,600 ล้านเยนหรือ 365 ล้านบาทครับ กางเกงยีนแบรนด์โมโมทาโร่มาพร้อมการรับประกันตลอดชีพ หากยีนขาดหรือเป็นรูหรือชำรุดมีบริการซ่อมฟรีนะครับ ประมาณ 40% ของยอดขายมาจากลูกค้าชาวต่างชาติ หนึ่งในนั้นเป็นลูกค้าชาวไทยครับ เป็นยีนราคาสูงนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่สวัสดีครับ